16กันละ
สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆครับมื้อนี้ ก็มาพ้อ กันครับ กับ ลำพันชาดซาแนลครับ มื้อนี้ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่16ครับ เดือนกุมภาพันธ์2568ครับ ครับ เขามาเก็บละมุดครับมื้อนี้ครับหมากละมุด เพิ่มครับเพิ่มพร้อมที่จะเก็บไปบ่มได้ครับนี่ ครับเนี่ย ก็เลือกเขาเนาะเลือกเก็บเอา ถ้าตัวใดมันเป็นสีเขียวอยู่ก็ บ่ถ้าได้เฮิมถ้าได้แก่ก็เอาไว้ก่อน ครับเก็บเป็นรุ่นเป็นชุดไป ครับคัดเอาเก็บเอาครับนี่ ล่างหมากกระสุกครับเนาะนี่ สุกแล้ว ครับก็มีละมุดกะบ่หลายต้นหรอกครับ ก็มีต้นหมากไม้อย่างละเล็กละน้อยไปครับ ครับ มีหมากเงาะแหน่หมากทุเรียนแหน่ส้มเขียวหวาน มีกล้วยแหน่ครับเนาะ ก็ปลูกไว้ครับเนาะเพื่อนๆผมก็ปลูกไว้ ครับได้กินได้ขาย ก็ขยายออกไปน้ำครับ ละมุดต้นนี้ก็อายุ3 ปีครับนี่3 ปี จังสี่ครับเนาะนี่เนี่ย ครับ ก็มีหน่วยสุกพร้อมครับเนาะมึงเนี่ยนี่ สุกไปเลยครับหน่วยนี่ เลย ครับ เดี๋ยวผมจะ ลองชิมเบิ่งครับเนาะลองกินเบิ่ง สุกคาต้นจะหวานบ่ นี่เลย ครับ โอ้ หวานครับหวาน สุกคาต้นหวานครับเนี่ย ถ้าไปบ่มเนี่ยบ่ฮู้ว่าจะ รสชาติจะหวานส่ำใดครับเนาะไปบ่มเนี่ย กินเบิดทั้งเปลือกเลยครับ เพราะว่าผมไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใช้เคมี ปล่อยธรรมชาติ ครับ เพราะว่าละมุดนี่บ่ค่อยมีโรคครับเนาะ แมลงบ่ค่อยรบกวน ก็มีแต่พวก ร่วงครับร่วงเจาะลำต้น สมันละ ครับกะขาเอาเนาะครับ เนี่ย หวานครับหวาน ครับเบิ้งครับเนาะ ดกครับ ดกครับดก ไปครับ เก็บละมุดกันเลยบัดนี้ ครับ มันออกเป็นสีเหลืองแล้วครับเนี่ย ครับ เนี่ยครับ ถ้าเฮา บ่ต้องไปหยิกครับเนาะบ่ต้องเอามือเฮาไปขูดเขาเลยครับ แค่เฮาหูเบิ่งบาน ถ้าเป็นสีเหลืองสีนี้ คือโอเคได้ครับนี่บ่มได้ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นหน่วยแบบนี้เอาบ่ได้ครับนี่ ครับ เพราะว่าเขายังเขียวๆอยู่ครับเนาะเนี่ย ตัวนี้ครับนี่ยังเขียวๆอยู่ครับ เอาไว้ก่อนครับ เห็นบอกครับมันสุกแล้วครับเนี่ยสุกก็ได้ครับเนี่ย ตัวนี้ก็เอาเลยครับ ตัวนี้สุกแล้วครับเนี่ย นั่น สุกแล้วครับ
ตัวนี้ก็สุก หน่วยสุกมีถุงยางใส่อยู่เด้อหน่วยสุก ต้นนี้ก็สุกนี่ สุกคาต้น
จังซี่ ได้บ่ ยังบ่ทันได้ตัวนี้ เพราะว่าถ้ามันอยู่อันเทิงๆ เลาะๆ ยอดเนี่ย ยอดของละมุดนี่มันก็ใช้เวลานะครับเนาะ ที่มันจะแก่ ที่มันจะเหิม โอ้ พ้อหน่วยสุกครับนี่ ไปเก็บต้นไม้ครับบัดนี้ ย่างไปต้นไม้พุ้นละ
กล้วยน้ำว้ายังเป็นจ้ะ
อันนี้ พุ้นครับ ต้นละมุด ต้นหมากละมุด ย่างไปหาเลือกเก็บเบิ่ง ต้นนี้ได้ไป คือจั่งบ่เป็นตาเหิมแท้ ยังเป็นเขียวเหงาอยู่ตัวนี้
เหลืองแล้วดิล่ะ เหลืองอยู่
มึงเนี่ย หมากละมุดครับ หมากใหญ่เลย หมากใหญ่แล้วครับ หน่วยบักใหญ่เลยพุ้นนะ ละมุด ครับ พอเอาไป โอเคครับ พอเอาแล้ว เหลืองแล้วครับ เหลืองแล้ว อันนี้ก็เอาได้ครับเนี่ย เก็บได้ครับเนี่ย เนี่ย
ต้นนี้มันเป็นน้ำก้นหมู่จ้ะ
เอาเลยครับ พุ้นนะ หน่วยบักใหญ่แล้วครับ หมากใหญ่ เนี่ย โอ้ สุกแล้วครับ มึงเนี่ย สุกแล้วแหม
เด้อ ทองหมากสุก
หมากสุก ขอกินบ่ได้บ่นี่
บ่
กินก่อนได้บาดเท่านี้ มันเนี่ยสุกแล้วครับ พุ้น ผู้เจ้าของปลูกก็จิให้กินก่อนครับ ชิมเบิ่งก่อน เพื่อจะได้กินหมากละมุดสุกก็ตั้งหลายเดือนแล้วครับ หลายเดือนจั่งได้กิน ได้ชิม เอื้อ พุ้นนะครับ เป็นตาหวานแท้ หวานไหม หวานคัก สุดยอดเลย ในครับเนี่ย นี่ ในน้อยหนึ่งครับ เมล็ดนิดหน่อยหนึ่ง ครับ เนื้อละมุดครับ เนื้อหวาน สุกแล้วครับนั่น มาใส่ถุงต่างหาก เนี่ยครับ เขาก็จะเป็นดอก เป็นดอกออกมาอีกครับเนี่ย เป็นดอกเป็นหมากน้อยพร้อมครับเนี่ย อีกรุ่นต่อไปครับเนาะ ชุดต่อไป นี่เลยครับ ดอก ออกมาแล้วครับ ละมุดนี่จะเป็นหมากจะตลอดไปครับ เป็นหมากเป็นดอกออกไปเรื่อยๆ เก็บผลผลิตไปเรื่อยครับ ตลอดทั้งปีเลย ว่าจะมีน้ำมีปุ๋ยให้เขา ผมก็ใส่ปุ๋ยสูตร 15 ให้เขาแล้วครับเนาะ ครับนี่ ต้องใส่ปุ๋ย ต้องฉีดฮอร์โมน ให้น้ำตลอดครับ ตลอดแล้ง ยกเว้นหน้าฝนครับ ถ้าเบิดฝนเนี่ย เขาก็ต้องให้น้ำ ให้ปุ๋ย ให้ฮอร์โมนครับ เขาจั่งจะออกหมากออกดอกต่อเนื่องได้ครับ เนี่ยครับ หมากนะ ครับ พี่ครับ รุ่นใหม่ ชุดใหม่ครับ นี่ครับ อ่ะ โอเคเลยครับ บัดนี้เพื่อนๆ คงจะเบิดแล้วครับเนาะหมากเฮิมบัดทีนี้ มีแต่ยังแต่หมากบ่ทันได้เฮิมครับ เดี๋ยวก็ทยอยเก็บออกเรื่อยๆครับเนาะ ครับ อาทิตย์หนึ่งก็เข้ามาเบิ่งเทื่อนึงครับ คันเขามีหมากเฮิมหมากแก่ก็เก็บออกนำครับ คลิปนี้คงจะไว้ส่ำนี้ก่อนครับเนาะ ครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ ครับ ทุเรียน อายุกะ 2 ปีกว่าๆครับ ยังบ่ถึง 3 ปีดอก พุ้นครับ แหล่งน้ำ บ่เบิด น้ำบ่มีแห้งแล้งครับ อ่างเก็บน้ำลำพันชาด อำเภอวังสามหมอครับ